เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผม วันนี้เรามาอยู่ใน Minecraft Pixelmon อี พี ที่หนึ่งนั่นเองหลังจากที่ อี พี ที่แล้วเราได้ไปเดินสำรวจในมอดเอ่ออะไรต่างๆแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ วันนี้เราจะมาเริ่มเล่น อี พี หนึ่งกันแล้วครับ เริ่มการผจญภัยเลยครับ ส่วนโปเกมอนที่ผมจะเรียกกันเลย ไม่ต้องพูดฮะเขียนลงมาเหมือนเดิม ไหนฮะ อ่า เกิดมาแล้ว คือแมปแผนที่มันบั๊กนะครับผมก็มอดเนี่ยแผนที่มันบั๊กก็เอาไว้แค่ใช้วาร์ปเฉยๆ ก็แค่นั้น เดี๋ยวรอมันโหลดกันแป๊บนึง อ่ะ มาแล้ว ก็ไปดูกันเลยครับผจญภัยในโลกใหม่เดี๋ยวเราขอหากล่องโบนัสของเราก่อนนะ เออ เอื้อ เอื้อ ยังแหลกแหลกเลยฮะ เรียบร้อยฮะ วิธีเก็บที่แท้ทรู นั้นเรากดดูในกระเป๋า ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องพิมพ์คำสั่งไม่ให้ของตกนะ กดแชทนะครับผม ไปศึกษามาแล้ว เกมอะไรวะ อ๋อ ลืมครับ ก็ต้องพิมพ์ทับก่อนนะ slash นะ ทับเกม รูน อะไรวะ จำไม่ได้ กดแท็บดูฮะ ทำไมแท็บมันไม่ได้วะ ขอพิมพ์คำสั่งวะ G A M E R U L E R U L E to เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดเราพิมพ์แค่นี้จะได้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวลองก่อน แล้วลองกด เออ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ เออ ต้องเกม true G A M E นะครับท่านผู้ชม ก็ ใส่เป็น R U L E เอา ลืมกดแชท G M A G A M E R U L E โอเคครับ สำหรับ เออ เขาเรียกว่าอะไร หลังจากที่เรา setting เอ่อ setting เอ่อ คอไม่ตกแล้วเราก็ไปผจญภัยกันเลยครับ มาฮะ ไปเรื่อยๆฮะ ก็ตามหาโปเกมอนเซ็นเตอร์เหมือนเดิมครับ อี พี นี้ โปเกมอนเซ็นเตอร์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราฮะ ก็นั่นแหละฮะ ก็ลืมทักทายไปเลย ใช่ไปคือตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเวอร์ชัน mod ใหม่ครับ ผมรู้แล้วมันเป็นที่อะไร มันเป็นที่ mod แผนที่ครับผม ผมก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะ เฮ้ย เสียงเกมดังไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนนะ ถึงเราก็ต้องไฟโปเกมอนนะ ผมต้องขออนุญาตใช้ game mode นะครับผม ถ้าเกิดผมหาไม่เจอจริงๆ เพราะผมต้องบินหาเลยนะ โปเกมอนเซ็นเตอร์แต่ละทีมันหายากมาก ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไร แผนที่ผมก็ใช้การไม่ได้เพราะงั้น ผมก็เลยต้องใช้ game mode หา ขออนุญาตนะครับผม ต้องหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ให้ได้กันสักที เอ้า กดผิด ปิดเมาส์ไปดีกว่า ใช้มือเรากดดีกว่า จะได้กดง่ายๆ โอ้โห ตีแรงชิบหาย มาดูกันสิว่าเราจะตายเองหรือเปล่าท่านผู้ชม เราชนะ ฮะ อะไรเนี่ย ได้หนังมา ดับไปฮะ เราไม่ได้ใช้ ขอเคลียร์ของก่อนแป๊บนึง เอาอาหารออกมาเตรียมไว้ก่อนนะ พวกพวกนี้ก็เก็บไว้ในช่องเก็บของก่อน อ่า ก็เหลือไว้แค่ pickaxe ก็พอละ ทำไมเราบอลได้น้อยจังวะรอบนี้ ไม่ใช่ปัญหา ไฟโล่งั้นเลย พอดีต้องการโปเกมอนธาตุไฟอยู่เลย จับโปเกมอนเลยฮะ เก็บบอล เก็บบอล เอาไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว เฮ้ย โปเกมอนเกิด ลาติออสเกิดนะ บ้าเอ้ย แค่นี้ก็ยังไม่โดน อยู่เฉยๆดีนายนะ เราจะเป็นทาโจชิ ทำไมไม่โดน บอลแตกเลยเนี่ย เอ้ย ถามจริง ตัวก็เล็ก ตีก็ยาก เอาไปไหนแล้ว เวลาที่ออสเกิดเราก็ไปไหน เราก็ไปเอามันไม่ได้ เราอยู่ในไบโอมอะไรนะตอนนี้ เราต้องจับครั้งเดียวติดนะฮะ ติดแน่เถอะ โอเคฮะ ติดนะ เราก็จะได้โปเกมอนธาตุไฟมาแล้วหนึ่งนะ ก็ไปกันต่อเลยครับ ไปหาโปเกมอนเซ็นเตอร์กันต่อ ตอนนี้เราอยู่ในไบโอมไทก้านะ ก็คือผมเอามาแค่ดูไบโอมเฉยๆก็แค่นั้นนะ บอลก็แตกไปหนึ่งฮะ บอลมีน้อยฮะ เราต้องใช้ช้อยอย่างประหยัด ใช้ช้อยอะไรกันครับเนี่ย อ้อยงั้นเลย อ้อยเอาไปทำอะไรได้ ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้หนึ่งครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นมอดโปเกมอนเป็นนะ ก็ใช้ชีวิตนะ ตามหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ ตีมอน เก็บเวล ล่าเทพ ประมาณนี้ มีแค่นี้นะ ในเกม Pixelmon นะ ในมอดเนี้ย โอ้ย มีแต่ไบโอมไทก้า แล้วรอบนี้จะไปเจอไหมเล่า เราจะเข้าสู่ไบโอม forest นะครับ ถ้าจะไม่ผิด เออ ไม่ใช่ forest เขาเรียกว่าอะไรอะ ไบโอมอะไร เราเก็บเอพิคอนไว้ด้วย เมกาไทก้า เรายังไม่เข้าดีกว่า เอาชิบหายแล้ว โยเราก็ยิ่งน้อยอยู่ งั้นเรากดรันเลย shiny หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ shiny นึกว่า shiny shiny มาด้วยนะ เฮ้ย เราต้องไปตามหา คือผมยังไม่ได้ตั้งจุดสปาวของอะไรเลยนะครับ เราอยู่ที่บลีนะฮะ น่าจะเป็นหาดทรายนะ คือผมก็ไม่รู้ ผมต้องขออภัยไปด้วย ผมไม่รู้จริงๆ เออ จมน้ำ จมน้ำ ไปเลยฮะ ไปเลย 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 สิบนาทีนั่นเนี่ย เราต้องรีบนะฮะ ทำเวลาหน่อย เราต้องไปหาไบโอมอื่นเพื่ออยู่นะครับผม ซึ่งไบโอมนี้ไม่น่ามีโปเกมอนเซ็นเตอร์ ผมเดินยังไงก็หาไม่เจอ อะไรใครติดบั๊ก ฮัลโหล ใครติดบั๊ก ใครติดบั๊กฮะ มีโปเกมอนสามตัวอยู่แถวนี้ แต่น่าจะติดบั๊กอยู่ ก็ช่างกันแล้วกัน มีไดนาแม็กด้วย แต่ผมยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ ก็ปล่อยไปก็แล้วกัน ตอนนี้เราต้องหา เขาเรียกว่าอะไร หา เขาเรียกว่า เออ โปเกมอนเซ็นเตอร์นะฮะ เออ ซึ่งเราจะไปหาที่ไหน ขออนุญาตใช้ game mode นะครับท่านผู้ชม ผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอบินหาแป๊บนึง เดี๋ยวกดต่อ
โอเคครับ ก็เราได้หาโปเกมอนเซ็นเตอร์เจอแล้วเรียบร้อยครับ ก็เจอแล้ว แล้วก็เด้งไปสี่รอบฮะ คือผมปรับ render ในตั้งค่าของ Minecraft ไปคูณสี่ ก็คือเด้งรัวๆเลย ผมก็เลยปรับมาเป็นคูณสองเหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ แต่ก็คือโปเกมอนเกิดรัวมาก เกิดจนแบบเยอะ เยอะเฮี้ยเฮี้ย เออ ขอโทษในคำหยาบ คือมันเยอะ มันเยอะไป เยอะจนเกมหลุดนะ มันเยอะ ก็นี่ครับ ผมก็ทำการเก็บเวลไปเรื่อยๆนะ ก็จะเก็บเวลไปเรื่อยๆเลยนะครับ หวังว่าเกม อุ้ย บ้าเอ้ย แหลกจริง เปลี่ยนตัวนะฮะ บับเบิ้ลนะฮะ คือตอนนี้ผมตีมิวแทงคือจนเลเวลสิบเอ็ดนะ คือมิวแทงให้ อี พี เยอะมาก ถ้าใครเจอก็ ตีเลย ถ้าเกิดเวลคุณพอนะ แต่ถ้าเกิดเวลน้อยๆไปตีกับเวลประมาณเวลเท่ากันเนี่ย คือยังไงคุณก็ไม่ได้ชนะแน่นอน เพราะว่ามิวแทงเป็นตัวที่ เลือดเยอะมาก ก็นั่นแหละฮะ คือสามารถตีคุณตายได้ภายในพริบตาเลย ก็เดี๋ยวเราจะจับมิวแทงกันนะครับ ถ้าเกิดเจอนะ ถ้าเกิด ไม่ตีตายก่อนนะ เพราะว่าเลือดมันเยอะมาก พลังป้องกันมันสูงด้วย เดี๋ยวลองเดินดูแถวนี้ก่อน อันนี้ตัวสายฟ้า วอใจ สายฟ้าเหมือนกัน โอ้โห เวลสิบห้าใครจะไปสู้ครับ ลันเลยฮะ ลันเลยฮะ ลองเดินหาดูก่อนนะ คือมิวแทงเกิดในไบโอมนี่แหละ ก็ลองหาดู ไปเรื่อยเลยฮะ ลาตาตา พีนี้คือจะพัฒนาร่างให้ได้สองตัวเนี่ย รอฉันด้วยลาตาตา โอเคครับ ก็เมื่อกี้มีคนโทรมานะ อัดรอบที่ห้า <coughs> หลังจากเด้งหลุดไปสี่รอบก็ รอบที่ห้าก็คือคนโทรมานะ เอ้ย ผมละท้อจริงๆ ก็เก็บเวลฮะ เก็บเวลหาของหาอาหารกินนะ มีประมาณนั้นนะ แล้วก็ไปจับเทพกัน ถ้าเกิดจะให้เทพเกิดก็ปรับ render เยอะๆเลยนะฮะ ถ้าใช้ถ้าโทรศัพท์คุณไหวนะ คุณก็ปรับไปเลย มาที่ video game setting อะ video setting คุณเห็นบนนี่ไหม เนี่ย คุณปรับไปเลย คุณจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับไป แต่ผมจะปรับเป็น render สองนะฮะ เพราะว่ามันจะหลุดนะ มันจะเกมหลุดไปเลย ก็เลยต้องปรับเป็น render สองนะ ถ้าเกิดโทรศัพท์ใครสเปคแรงๆขึ้นมา แรมหก แรมแปด อย่างนี้ก็ลองปรับดู ผมว่าน่าจะไหวนะ ของผมมันแค่แรมสี่เอง ทุกคนก็ลองเอาไปปรับดูนะ เราก็เดินหาโปเกมอนที่เราจะตีอะคิดว่าโปเกมอนเวลไม่เยอะมากก็ตีไปให้หมดเลย แต่ตอนนี้ผมเดินหามิวแทงอยู่นะ ตรงนี้ก็มีที่พัฒนาร่างของอีวุยด้วย ก็เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ ตรงนี้ ใช่นะ ตรงนั้นอะตรงที่เป็นตัว H นะเออ นั่นแหละ ผม mark ไว้ อืมเราลองเดินหาโปเกมอนดู มันจะมีมีจริงๆงั้นหรอ มีแค่สองตัวสามตัว ควบงู นกเราก็ตัวเล็กเสียเหลือเกิน ไอ้นกตัวน้อย ไอ้นกตัวจ้อย อะไรนะฮะ เอมเบอร์ฮะ ถ้าเราใช้ท่าพลิกมันจะตีแรงขึ้นหรือเปล่า อ๋อ แรงกว่า มันน่าจะแพ้ธาตุบิน หรือไม่ก็ธาตุบินตีกว่าธาตุไฟเนาะ เวลสิบแล้วฮะ ใกล้จะพัฒนาร่างแล้ว อีกหกเวลก็พัฒนาแล้ว เอื้อตายอ่ะ โอ้ ไม่น่าเลย ขี้กระแทกละ โอเค ดังนั้นเราก็วาร์ปกลับฮะ ในการกดตัว U นะ แล้วก็กด teleport เป็นหมัดนะฮะผม ที่สามารถวาร์ปได้ก็ นั่นแหละ ไปหาวิธีลงเอาเองนะ ที่แกสอนแล้ว ลงเหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยนมอดเฉยๆ ก็แค่นั้น พกรีไวมาด้วยนะ แล้วก็พกโพชั่นไปด้วย โอเค แล้วก็ปิดไป ปิดเมาส์ไป ตีไปเรื่อยๆฮะ ก็สำหรับใครที่ผ่านมาคลิปนี้ก็สนับสนุนกันได้นะครับผม ด้วยการกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะฮะ แม่ เพื่อ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม คือ ในมือถือผมอาจจะทำไม่นานนะครับผม เดี๋ยว ผมรอซื้อเขาเรียกว่าแล็ปท็อปก่อน ก็จะมาอัดคลิป ในแล็ปท็อปเป็น Pixelmon ในแล็ปท็อปนะครับผม คือมือถือมันไม่ไหวจริงๆนะ เพราะว่าทั้งอะไรด้วย ทั้งงานผมก็ต้องทำอะไรเยอะ ผมก็ต้องเรียนด้วย มันก็มีเยอะแยะนะ ตีไปเรื่อยๆนะครับผม คือเราไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เล่นมอดนี้ก็ ฟาร์มมอน ฟาร์มเวลมอน พัฒนาร่างมอน จับเทพ ทำโปเกบอล ไม่มีซอมบี้ให้ตีอะ มีแต่โปเกบอล มีแต่โปเกมอนให้ตี กับโปเกบอล แล้วก็ล้างฟอสซิล เออ มีล้างฟอสซิลด้วยจะไม่ผิด แล้วก็ตามหาหินเมกาครับผม ถ้าใครอยากได้นะ ใครอยากได้ร่างเมกาก็ลองไปตามหาดู แต่บอสเมกาวิวมันเยอะ ก็จะได้ก็เยอะ คือต้องมีโปเกมอนสักเวลสี่สิบห้าสิบนะ คิดว่านะ น่าจะพอสู้ได้ หรืออาจจะสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้ แรงจัดจัดท่านผู้ชม ไม่ได้หมายถึงผมแรงนะ โอ้โอ้โอ้ตาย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  เวลสิบเอ็ดแล้วครับ ได้เนื้อมาสองชิ้น โอเค นี่นี่นี่มิวแทงเจอแล้ว เจอมิวแทงแล้ว เวลเท่าไหร่ เวลห้าฮะ ขอดู อี พี ที่จะได้นะ เราไม่ต้องตีให้ตายก็ได้ครับ เราตีให้ เอช พี เหลือน้อยๆก็พอ จากนั้นเราก็ เปลี่ยนไปแคนโลมาเสือมาตีครับ เพราะว่าเลือดยังเยอะอยู่ จากนั้นใช้บับเบิ้ล บับเบิ้ลอีกหนึ่งรอบฮะ หวังว่าผมจะไม่ตาย โอเค เหลือเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นให้เราจับนะฮะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย จะลั่นทำไมอ่ะ อืม โอเค มาใหม่ฮะ เมื่อกี้กดผิด เออ ให้เราตีให้เลือดโปเกมอนเหลือน้อยที่สุดนะครับผม เลือดของโปเกมอนที่เราจะจับนะ หรือไม่ก็จับเลยก็ได้ แต่โอกาสตกมันน้อยนะ งั้นก็ตีให้ เอช พี ของโปเกมอนที่เราจะจับ ให้มันเหลือน้อยก่อนนะ ไม่ใช่ว่ารอบนี้ตายนะ ใช้บับเบิ้ลอีกหนึ่งรอบอะ โอ้โหตายเลย ไม่ได้จับเลย โอเคฮะ ได้เนื้อมาแล้วก็พอแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดหลังจากนี้กันนะครับผม ก็คือ เมื่อ เกมมันค้างครับผมก็เด้งออกไปประมาณ สามสี่ รอบก็ประมาณนั้นแหละครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปทำการเก็บเวล ไปเรื่อยๆ คือผมก็พูดไปเรื่อย แล้วอยู่ดีๆ เออ ตัวอัดคลิปมันก็หายไปเลย แล้วมันก็อัดคลิปไม่ได้ ผมก็ เคยหยุดออกมาครับผม คือ ตอนอัดคือ คือตอนคือยังเจอเอนเต้นะครับผม พอเริ่มเล่นไปเล่นมาคือ อ้าว ตัวอัดหาย ก็เลยหยุดอัดไปเลยแล้วก็พักก็ประมาณนี้ครับผม ก็เก็บเวลจนพัฒนาเป็นเกโกชิระ แล้วก็กำลังจะพัฒนาเป็นตัวไฟโลนะครับ ร่างสอง ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเลย ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กันนะครับ อ๋อ สำหรับใครที่อยากให้ แจก mod แผนที่ครับผมก็ฝากกดติดตามไปถึง ห้าร้อย sub ด้วยนะ แล้วก็จะมาต่อ ก็มาสอนวิธีการเสกโปเกมอนด้วย นะ เผื่อใครอยากได้นะ ก็ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน หัวร้อนโว้ย